สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ย่าจะมาทำสลามผสมสี อันนี้เป็นกาว
โอเคนะคะ วันนี้เราจะมาทำสลามกันนะคะส่วนผสมสองอย่าง
อันนี้กา ว อันนี้กาว แล้วอันนี้สลาม
อันนี้คือครั้งแรกเหมือนกันที่คุณแม่ซื้อมาให้ย่าเล่นนะคะ แต่ว่าคุณแม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้อะไรบ้าง เห็นเขาบอกว่ามันจะต้องใช้สองตัวนี้ผสมกันนะคะ เดี๋ยวมันไม่โฟกัส สีชมพูนี้พี่พี่ย่าอยากได้นะ แต่ว่าเราต้องผสมตัว Magical Liquid อันนี้ไปด้วยหนึ่งถ้วยตวงนะคะ เขามี
อันนี้เป็นสลามนะคะน้อง
ใช่เขามีขีดมาให้
อันนี้เป็นสลามและอันนี้เป็น อันนี้เป็นกาว
นี่เขามีขีดมาให้นะคะ ว่าผสมเท่านี้จะได้สลามหนึ่งก้อน เดี๋ยวเรามาลองผสมกันเลยดีกว่านะคะ
หนึ่งก้อนเท่านั้น
โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องหาภาชนะนะคะ อะไรก็ได้ที่เอามาไว้ใส่ ส่วนผสมของเราสองอย่างนี้นะคะ เราจะเริ่มจากการที่
อันอันนี้คืออะไรไม่รู้นะคะ เป็นกาวค่ะ
มันคือ Magical Liquid นะคะ เป็นเป็น
ใช่ค่ะ
เป็นส่วนผสมที่เอาไว้ใส่ในกาวทำสลาม อันนี้คือกาวทำสลามนะคะ ที่เลือกสีนี้เพราะว่าย่าอยากได้สีชมพู อ่ะ โอเค เราจะเริ่มจากการใส่ส่วนผสมนี้ลงไปนะคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะไม่เคยทำ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะรอดหรือเปล่า
รอดแน่นอน
แน่นอนนะ อ่ะ เดี๋ยว โอ้ยมันเหนียวอ่ะ เหนียวมากเลยอ่ะย่า
ก็มันเป็นสลามก็ต้องเหนียวอยู่แล้วคุณแม่
อ่ะพี่จะบีบไหม
อยากบีบ
อ่ะบีบใส่นี่อ่ะ ค่อยๆสิ ค่อยๆ มันเหนียวมากเลยมาคุณแม่ช่วยดีกว่ามา
ไม่หนูเหนียว
ไหนดูดิ มันจะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
จงไม่เสร็จค่ะแม่ แม่ช่วย
ให้แม่ช่วยใช่ไหม โอเคอะเดี๋ยวคุณแม่ลองดูสิ เพราะอะไรมันมันถึงออกยากจัง พี่อาย่ามือออกก่อน
มันเหนียวอ่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตวางกล้องพี่ถือก่อนแม่วางกล้องก่อน แม่วางกล้องไว้ก่อน ไม่มีใครถือกล้องให้เรานะคะ เราจะต้องถือกล้องกันเองนะคะ อ่ะ อืม มาคุณแม่ทำให้เดี๋ยวลองดูสิ เอ๊ะทำไมมาถึง เดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นกาวมันจะต้องเหนียวแน่ๆเลยอ่ะลุง
มันเหนียวแน่ๆเลยอ่ะ
มันจะมี เอ้ยลุงเอฟมีที่มันเป็นเหมือนไอ้นี่ปะไม้จิ้มไฟไอ้ไม้ คนอะ
โอ้โหอยากทำเองอ่ะ
ไม้
ให้มันทำสิ
อะระวังหกระวังหกใส่ข้างนอกพี่นะพี่ค่อยๆเทลูกไม่ต้องกระชอกเยอะ
กากเค้ก
ให้มันอยู่ในนี้นี่ว้าวพอเทลงไปแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ สีสวยมากสีชมพูแบบว่าสดใสวิ้งวิ้งเลยอะ
กากเพชร
กากเพชรเลยอะอ่ะบีบบีบเสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นก่อนให้อากาศมันเข้าไปอ่ะแล้วย่าบีบมาอีกรอบหนึ่งโอเคเห็นไหมเห็นไหมมันจะออกง่ายขึ้นใช่ไหมคะ อ่าอย่าสูงมากเดี๋ยวหกอ่ะปล่อยก่อนแล้วบีบอีกรอบค่ะ นี่มันจะออกดีขึ้นใช่ไหม อ่า
ข้างนี้
อ่ะอ่ะอ่ะระวังมันหกออกข้างนอกค่ะมันจะหกออกจากข้างนอกค่ะ
เต็ม
เต็มเลย
สวยอ่ะมี
สวยไหม
มันเป็นมันมีสีม่วงไปด้วยอ่ะ
อ่ะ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  ไม่มันเป็นสีม่วงเพราะว่ามันผสมกับอันนี้ไง
อะไรอ่ะ
มันผสมกับสีอันนี้ สีไอภาชนะของเรา
หนูอยากใส่นี้ด้วย
เดี๋ยวสิ อืม
เสร็จแล้
เสร็จแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมคะทีนี้ต่อไป
ว
มาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องผสมตัวลิควิดอันนี้นะคะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวขั้นตอนนี้จะต้องให้คุณแม่ช่วยนะคะเพราะว่า เพราะว่าอะไรลูก
มันอันตราย
อ่ามันจะต้องดูส่วนผสมที่เหมาะสมนะคะ
ใช่เลย
จริงๆเนี่ยอันเนี้ยเราสามารถใช้กาวสลามอ่ะได้ถึงสามขวดเลยแต่ทีนี้ลองก่อนเราลองก่อนเราทำหนึ่งก้อนก่อน
เราจะลองก่อน ถ้าหนูทำหนึ่งก่อน
ใช่เขาจะมีขีดมาให้ว่าถ้าหนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนนะคะจะใส่แค่ไหนเดี๋ยววันนี้คุณแม่จะใส่ให้พี่อาย่านะคะแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรมาคนผสมกันนะเดี๋ยวอาย่ารอก่อนนะคะ
จะเป็นสลามจริงเหรอ
นั่นน่ะสิตื่นเต้นไหม
เป็นที่สุดเลยที่สุดเลย
ตื่นเต้นไหม ที่สุดเลยเหรอ
ที่ใช่หนูเป็นครั้งแรกอะ
เป็นครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองดูกัน
ก็ครั้งแรกเลยค่ะทีนี้เป็นครั้งแรก
แล้วทำไมถึงอยากเล่นสลามอ่ะทำไมถึงอยากเล่นสลาม
ก็หนูอยากหนูไม่เคยเล่นหนูอยากลองเล่น
หนูอยากลองเล่นเพราะว่าหนูไม่เคยเล่นเหรอคะ
แต่หนูเล่นเป็นเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
จริง
โอเค
หนูเห็นวิธีการเขาเล่นเขาเล่นให้ดูอ่ะเขาเล่นยืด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 เลยยืดยืด
เอาไป เดี๋ยว ลุงเอฟลุงเอฟมีนี่ป้าคัตเตอร์ป่ะ ขอยืมหน่อย
ขอยืมคัตเต้นหน่อยได้ไหมคะ
กรรไกรก็ได้ค่ะอะไรก็ได้จะเอามาเปิดอันเนี้ย ขอยืมหน่อย
จะจับอยากจับ
ไม่เอาไม่เอามันเหนียวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาอะไรคน มีอันนี้ปะไม้ไม้เหมือนไม้ไอติมอะไรเงี้ยมีปะ ขออันนึงดิ
อันนึงค่ะ
แล้วก็ขอขอยืมคัตเตอร์หน่อยค่ะ
หนึ่งอันค่ะ
โอเค
หนึ่งอันเท่านั้น
แล้วก็ขอยืมคัตเตอร์หน่อยค่ะ
หนูอยากคนเอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราจะต้องค่อยๆเทส่วนผสมอันนี้ทีละน้อยนะคะให้มัน ไม่โฟกัส อืม อ่ะเราค่อยๆเทก่อน
โอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวคุณแม่เทเอามือออกเอามือออกเอามือออกเดี๋ยวคุณแม่ไม่เห็น ดูซิว่ามันถึงหรือยัง อ่ะ เดี๋ยวลองลองผสมกัน อืม ลองลองคนอย่างนี้พี่คน
จากคนเอง
อ่ะ ค่อยๆ ค่อยๆคนอ่ะ
คนเองของคนเอง
ค่อยๆคน ให้มันเข้ากัน โอ้ย มันจะเข้ากันเมื่อไหร่ล่ะอย่างเนี้ย อย่างนี้มันจะเข้ากันเมื่อไหร่คะ
ไม่เข้าหรอก
อืม ค่อยๆ นี่ ค่อยๆคนนี้นะคะ คน พี่ย่าช่วยแม่จับกล่องไว้ จับกล่องไว้ อืม แล้วพี่ย่าคนอย่างนี้นะ นี่ดู นี่ คนอย่างนี้ ให้มันเข้ากันลูก อ่า อุ้ย มันเหนียวอ่ะ มันเหนียวหนืดมากเลยอ่ะ
ก็ไม่สลามอ่ะแม่
จริงเหรอ มันจะติดผมเราไหมนะ เวลาเราเล่นเราต้องวางระวังด้วยนะ
ไม่รู้
เดี๋ยวติดผมติดเสื้อผ้า
เราไม่ต้องเราเราไม่ต้องตัดผมถอกค่ะ
นะคะ
เราเราล้างผมเอา เราต้องล้างผมเอานะแม่
เราก็อยากให้มันเปื้อนดีกว่าไหม
ก็ดีเหมือนกัน
เออ จะให้มันเปื้อนดีกว่าไหม
ดีกว่า
นี่ เห็นไหม มันเริ่มเข้ากันแล้วมันเริ่ม
หนูอยากเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะ อุ้ย มันไม่ชัดเหรอ
ไหว
อ่ะ คน
อย่างรวดเร็ว
เออ ค่อยๆคนนะ คนคนคนเลยคนต่อไป
โอ้โหเหนียวมากอะ
คนต่อไป คนต่อไป คนต่อไปค่ะ เพราะว่าน้ำยายังต้องใส่เพิ่มอีกหน่อยนึง เราต้องใส่น้ำยาเพิ่มอีกหน่อยนึง เรายังยังคนผสมไม่เท่ากัน
แม่มันเหนียวมากอะอยากให้แม่เป็นคนให้อะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวคุณแม่ใส่นี้เพิ่ม พี่อาวางก่อน พี่อาวางก่อนนะ อ่ะใส่นี้เพิ่มก่อน ฟืบ เดี๋ยวดูสิ อีกขีดหนึ่งยัง เอ้ย อีกหน่อยนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คน
อืม ขีดหนึ่งยัง อ่ะโอเค แม่ปิดฝาก่อน
ฟ้าแล้วก็คน
ปิดฝา ปิดฝาก่อน
ตื่นเต้นอาจจะได้เจอสลามของจริง
เอ๊ะเอ๊ะอย่าเพิ่งจับสิ ให้มันไอ้นี่ก่อน อ่ะ
มันเหนียวอ่ะ
อ่ะงั้นจับ จับอันนี้ให้แม่ จับอ่างให้แม่ จับเบาๆก็ได้ จับแค่เบาๆก็พอแล้ว
จับแรงหรือมันไอ้นี่
จับแรงหนูก็จะเมื่อยไง ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นที่สุดแหละ
ดูหน้าตาคนตื่นเต้น <laughs> อยากเล่นมานานเลยใช่ปะ อยากเล่นมานานแล้วใช่ปะสลามอ่ะ
ใช่ หนูคิดว่าแม่จะไม่ซื้อให้อีกต้องหา
หรอ อยากได้ใช่ไหม มันหมดทุกร้านเลยนะ รู้ป่ะเนี่ยคุณแม่ไปเดินหามาให้เนี่ย มันหมดทุกร้านเลย เขาบอกว่ามันไม่มีขายแล้วมันขาดตลาดแล้วเนี่ย อุ้ยอาย่าดูสิ คุณแม่ว่ามันเหมือนมันฟูขึ้นนะ
แต่หนูอยากเล่น
<laughs> เหมือนมันฟูขึ้นนะ อ่ะ เดี๋ยวขอไปคนแป๊บนึงนะคะ แม่คิดว่ามันน่าจะได้แล้วนะลองจับดิ
เหนียว ชอบอ่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมัน
หนูอยากเล่นแล้วว่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองดิลองก่อนมันได้นี่แล้วหรือยังเราต้องนวดต่อหรือเปล่า
คุณแม่ชื่อชื่อคุณแม่ชื่อชื่อ
เราต้องนวดต่อหรือเปล่าเราดูก่อนแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะต้องเอาให้เหนียวขนาดดูดิ
ให้มันทำที่มึงทำอยู่คนเดียวเลย
เอาเร็ว
กินสวยอ่ะ
มันไม่ยอมทำมาสิ
จะจะ
อ่ะ
จะจะ
อ่ะลองสิคะ
กำลังจะ อยากยืดเลย
อ่ะลองสิลองหยิบขึ้นมาลองหยิบขึ้นมา
แม่เอานี้ลง
ลองหยิบอ่ะลองหยิบก้อนๆขึ้นมา
เอานี้ออกไป
ไม่ชอบอยากใส่อันนี้ให้ได้เยอะๆจังเลย
อย่ามากอะ
หยิบขึ้นมาทางก้อนเลย
เออ
อ่ะหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาเลย <laughs> ว้าวอ่ะหยิบขึ้นมา มันยังเหนียวอยู่คุณแม่ว่ามันยังไม่แห้งพี่อาต้องขยำขยำต่อนะเนี่ยเออขยำขยำให้มัน
เนี่ยพี่เทเลฟิตใส่ได้อีกหน่อยเว้ย
ให้มันเข้ากันเนี่ย
จะ
เห็นป่ะทุกอันเนี้ยมันประมาณนี้หมดเลย
เฮ้ยเหนียวมากอะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาแล้วขยำขยำก้อนๆให้มันเป็นก้อนก้อนเดียวกันเอาขึ้นมาหมดเลยเอาขึ้นยกขึ้นมาจากไอ้นี่หมดเลยนี่เอาเอาเอาขึ้นมาให้หมดเลย เออเอาขึ้นมาเลย
ยายบอกไม่รู้
นี่ไงอ่ะย้ำย้ำนี้ย้ำย้ำเนี่ยย้ำ
ย้ำย้ำย้ำ
ให้มันเข้ากัน เว้ยอ่ะขยำสองมือ
เหมือนลูกโป่ งอะ ย้ำย้ำเหมือนลูกโป่งอะ
สองมือเลย คุณแม่ว่ามันต้องขยำด้วยกันอีกเนี่ยมันยังติดมืออยู่แปลว่ามันมันไอ้นี่เกินไป
สามมือแหละ
อ่ะพี่ย่าหยิมย้ำหยิมย้ำไหว ย้ำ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 อันไหนลองยืดดิลองยืดดิลองยืดดิเอ
อยาก้อยู่ในนี้
ย
อยากอยู่ในเนี้ย
ไหนเราเอาขึ้นมายืดยืดดิเราเอาขึ้นมายืดยืดดิยืดให้ดูหน่อยยืดแบบสุดแขนอย่างนี้เลยเอ
มั้นจะหล่นนะ
ย
กับ
อ่ะกลับไปเอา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 กลับไปรวมกันแล้วมายืดใหม่
วันนี้
สนุกเหรอ
ชอบอะสนุก สนุกอ่ะ
สนุกมากเลยไหม
วันนี้ชิงช้า
วาย
ชิงช้า
วายทำดีๆทำยำยำยำโอ้ยมันเหนียว
แม่วันชิงช้า
อายามันติดมือแม่อะ
จะช่วยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันเละมากเลยเนี่ยดูดิ
ก็น่าเล็กน่าสนุกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่หนูต้องทำอย่างนี้ให้มันติดติดกันนี่
ไป
เนี่ยพี่อ๊อฟเอากินไหนดี
โห มันเหนียวมากเลยดูสิติดมือเลยอะ
หูเชียเสีย
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาขยำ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 ยืดยืดขยำยืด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 อุ้ยอุ้ย
สวย ว้า
อุ
ว ว้า
้
ว
ย
ว้า
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ว
อู้มันยืดมากๆเลยค่ะ
มากอ่
อุ ย
มันน่าเล่นนะแม่
ไหนย้ำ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 
อืมแล้วกินน้ำ
ยืดใหม่ยืดใหม่ย
จะตกืจะตกจะตก
ด ยืดใหม่ยืดใหม่
จะตก
เรื่อยๆเราจะเอาอะไรกินอะไรที่บ้าน
ยืดใหม่ ยื
จะปะ นี่ว่าจะเอากิ่งปูไหมไหนทำไปใช้
ด ติดมือเหรอ
ก็ เดี๋ยวค่อยไปล้างทีเดียว
เออ สนุกไหม
สนุก
สนุกมากเลยเหรอ
คือน้องๆพี่อยากเล่นมาตั้งแต่วันนั้นแล้วอะทุกวันเลย
<laughs> อยากเล่นมาทุกวันเลยเหรอ
ใช่พี่
นี่ได้เล่นแล้วสมใจยัง
สนใจเลย
สมใจเลยโอ้โห
ถ้า ปกติทุกวันไม่ได้เล่นหนูก็จะไม่สนใจ
เออ
หนูไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
ระวังมันอันนี้มันจะไปติดผมนะคะ
ติดผมก็ค่อยสระผม
มันไม่ออกอะสิลูกมันเป็นกาวอะสิลูก
ชิงช้าโยก ชิงช้าจีจา
นวดนวดเข้าไปนวดนวดเข้าไป
เนืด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 
ยืดยืดยื
ถึงเวลามาเล่น
ดยืด
ทีนี้มีอีกนะ
พอแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้เหรอ นี่เหรอ
อืม มั้ง มันเหนียวไปอ่ะ
นี่เหรอ นี่เหรอ นี่เหรอยายพอแล้วไม่เอา ไม่เหนียวแล้วเนี่ย <laughs>
ยืดยืดยืด
โอ้มันยืดขึ้นมาข้างบนเลย
ยื
<laughs> ดูคางดิ
ด เต็มมาดียะ เด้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 
ไหนย้ำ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 แล้วยืดใหม่ย้ำย้ำแล้วยืดใหม่ เฮ้ย
ยื
เฮ้
ด
ย
ยืด
ติดมือแล้วอุ้ย
มันต้องติดอยู่แล้ว
จริงเหรอ
เพลงนี้ดังมากเลยนะ
ไหนยืดยืดดิยืด ยืด
ยืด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 
อะไรนะ
ฉันดูสิคะ เย้
เฮ้ยอะไรมา อุ้ยกลายเป็นฝ่ามืออรหันต์ไปแล้ว
อยากอยากดูต้องกระจก
อยากดูตัวกระจกอะดูดิ
ใส่ดีอ่ะ มันใส่ดีอ่ะแม่
เฮ้ย เป็นฝ่ามืออรหันต์เลยอะนั่งลง
สนุกอ่ะ
ใน บีทู เอส